ค่ะวันนี้เราก็มาทำ Pick a Card EP ที่ 60 นะคะ หัวข้อก็จะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากที่สุดนะ อธิษฐานแล้วก็เลือกกองไพ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกอง 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 ค่ะ กอง 1 นะคะ เขาอยากบอกว่าเขารู้สึกดีรู้สึกพิเศษ แต่เขาไม่รีบเขาขอดูคุณไปนานๆนะคะ กองที่ 2เขาอยากจะบอกว่าเขาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินความมั่นคงนะคะ เขาขอศึกษาคุณไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนานๆ ขอดูคุณไปแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หรือถ้าคบกันอยู่แล้วก็อยากจะมีคุณต่อไปนะคะ คนกองที่ 3เขาอยากบอกว่าเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่มีคุณเข้ามาคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะ กองที่ 4เขาอยากบอกว่าเขาเครียดเขาไม่สบายใจเขาไม่เคยลืมคุณ ได้เลย หรือว่าเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ หรือเขาไม่รู้จะจัดการกับความสัมพันธ์ยังไงนะคะ ถ้าเขาโสดก็แปลว่าแบบ เขา แบบ เขาไม่รู้จะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ ถ้าเขาโสดถ้าเขาไม่ได้โสดเนี่ยมันจะแปลว่าเขาจะมีความสัมพันธ์หนึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ กองที่ 5 ค่ะ เขาบอกให้คุณอดทน ให้คุณเสียสละให้คุณรอเขาหน่อยนะเขายังติดอยู่กับความสัมพันธ์หนึ่งอยู่นะคะ ขอบคุณทั้ง 5 ขั้นทั้ง 5 กองที่เข้ามาฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ